สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โช คุณธรรมนะครับผมในคลิปนี้น่าจะเป็นข่าวด่วนนะมั้ง นะ กับกะ ก็กะจะทำเมื่อวานแต่ว่า เมื่อ จ้างเหรอนะแต่น่าแต่ก็ทั้ง ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ ในซีรีส์ Kamen Rider Saber ซีรีส์ประจำปี 2020 ถึง 2021 เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวของไรเดอร์นักดาบตัวล่าสุดอย่าง มาสไรเดอร์ ดูแรนดาหรือ Kamen Rider Durandal แหละครับจะเรียกแบบไหนก็ตามใจผู้ใดครับเป็นนักดาบตัวเป็นไรเดอร์นักดาบตัวล่าสุดของประจำซีรีส์ เซเบอร์นั่นเองครับผม ซีรีส์ Kamen Rider Saber เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนักดาบแห่งองค์กรซออลกอสที่ใช้กิมมิคหนังสือ Wonder Light Book ในการแปลงร่างเพื่อต่อกรกับเหล่าปีศาจเมกโดนเพื่อปกป้องโลกทั้งโลกมนุษย์และก็โลก
วัวแขกเป็น ให้วัว ที่วัว แขก
Wonder World
วัวแขกเป็นต้น
แต่ก็มีเบื้องหลังซ่อนอยู่ไว้ โดยตัวเอกในเรื่องนี้จะเป็นนักเขียนนิยายชื่อคามิยามะโทมัสที่ต่อมาก็ได้กลายเป็นนักดาบแห่งอาคีมาสไรเดอร์เซเบอร์ นั่นเอง ซึ่งไรเดอร์ทั้งหมดที่โผล่มาในตอนนี้ก็มีตั้ง11 ตัวแล้วครับผม ซึ่งตัวล่าสุด ที่โผล่มาตอนนี้คือ มาสไรเดอร์ ดูแรนดาว เป็นไรเดอร์ เป็นไรเดอร์นักดาบตัวล่าสุดเลยน่าเป็นนักดาบฝั่งใต้นะ ยะซอสออโลกอนนี่จะไอองค์กรนี้จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับนั่นคือฝั่งเหนือกับฝั่งใต้คอยทำหน้าที่ดูแล แต่ละสถานที่ แต่ละฝั่งครับผม ซึ่งตัวนี้จะปรากฏตัวในซีรีส์ Kamen Rider Saber ในตอนที่ 19 หรือคือตอนหน้านั่นเองครับผม โผล่มาแบบ จริงๆก็โผล่มา แล้วในตอนที่ 28 นะ จะอะไรยังไม่ได้ดูแต่ก็ทั้งเกิด ซึ่งโผล่มาก็ สู้กับไอ้พวกนักดาบที่
ซื้อไว้ก็ยังไม่ได้ใช้
ทรยศต่อองค์กรไปแล้วไอ้พวกทรยศต่อองค์กร
ใช้หม้อหุงข้าว
นี่ไม่ใช่ฝั่งตัวร้ายไม่ได้หมายถึงฝั่งได้หรอกก็ฝั่งพระเอกก็แหละไอ้พระเอกไอ้ฝั่งพระเอกนี่ทรยศต่อองค์กรเพราะว่าองค์กรมันมีเรื่องเงื่อนมีเงื่อนงำน่าสงสัยเยอะ
ถามมึงดูว่ามึงคาราวานไปที่ไหนมาบ้าง
ผมไอ้ดูไอ้มาสเตอร์โอโลกอสผู้นำสูงสุดของ
ใช้หม้อหุงข้าว
ซอสโลกอสก็เลยมา
บริษัทหม้อหุงข้าว
ส่งดูแรนดาวมาเล่นงาน
กูถามว่ามึงคาราวานไปที่ไหนมาบ้าง
หรือไม่แต่ว่าดูจากฉากนี้เหมือนพวกเซเบอร์เหมือนมาบุกที่ฐานทัพมากกว่านะครับผมก็เลยส่งดูแรนดาวมากระทืบ ไอ้มาสไรเดอร์ durandal นี้นี่จะใช้ จะเป็นก็แท้จริงแล้วเขาคือพี่ชายของ
เป็นลูกกูแล้ว
ชินไดเลกะหรือมาสไรเดอร์ซาเบล่าซึ่งมีชื่อว่าชินไดเรียวกะนะครับผม น่าเป็นไอซีรีส์เซเวอร์น่าเป็นเรื่องแรกเนี่ยที่มีไรเดอร์พี่ชายน้องสาวเนี่ยมีที่พาไปแต่พวกไรเดอร์พี่น้องชายทั้งนั้นคราวนี้มาเป็น ไรเดอร์พี่น้องชายหญิงกันแล้วซะแล้วผม โดย durandal หรือชินไดเรียวกะนี่เป็นไร เป็นพี่ชายส่วนหรือและซาเบล่าก็น้องหรือชินไดเลกะน้องก็น้องสาว
ฉันจะเบอร์โทรไปบอก
แม่ก็ดูเขาก็เข้ากับ
เอาไปใช้ได้
ก็ แล้วก็เข้าดีนะสำหรับไรเดอร์คู่นี้
แล้วมันก็เลย
แถมเป็นพวกลูกน้องของไอ้มาสเตอร์โลก็อีกอย่างกับพวกมือขวามืออย่างกับพวกมือขวามือซ้ายของพวกตัวร้ายไงไปเลย
ไม่เกิด เพราะว่า ลูกเขา มันเป็นผล
ผม
เสียหาย
นั่นดูเรนดานี่ใครเห็นคงคิดว่ามันนักดาบตรงไหนวะ มันถือหอกไม่ใช่เหรอ ที่จริงมันก็เปลี่ยนดาบไอ้มันก็เป็นดาบแต่เปลี่ยนโหมดเป็นหอกได้นะครับผม ก็เหมือนกับไอ้มาสไรเดอร์สแลชที่ดาบของเขายังเปลี่ยนโหมดเป็นปืนได้นะครับผมจะว่าไปไอ้พวกไรเดอร์นักดาบ ในเรื่องนี้ก็มีดาบแต่ละเล่มของพวกเขานี่จะมีท่าประจำตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ้เซเบอร์ไอ้ดาบ มีดาบธาตุไฟ เบลสนี่ดาบธาตุน้ำ เอสปาดาดาบธาตุสายบัสเตอร์ดาบธาตุดิน เคนซันดาบธาตุลมสแลชดาบธาตุเสียงเนี่ยธาตุเสียงนะครับไม่ใช่ท่าหาอะไรนะครับเนี่ยท่านู่นท่าเสียง
ทำไมมันไม่
มีท่าแบบนั้นด้วย ไซโคธาตุแสงคาลิเบอร์ธาตุความมืด
ก็บอกเลยไม่
ฟาเชียนธาตุว่าความว่างเปล่าธาตุว่างเปล่าหรือไม่มีธาตุอะไรครับผม ซาเบล่าธาตุหมอกหรือธาตุควันเอง ส่วนไอ้เจ้ามาสไรเดอร์ durandal นี่ไม่รู้จะเป็นธาตุอะไรครับผม นะ ธาตุน้ำอ่ะมันก็ดูซ้ำกับมาสไรเดอร์เบลสนะมันก็คล้ายกันนะ ผมไม่มั้งน่าเป็นธาตุแม่เหล็กมั้งหรือธาตุอะไรว่าไปนะแต่อย่าให้ซ้ำกับมาสไรเดอร์เบลสก็บอก ซึ่งมาสไรเดอร์ durandal
เครื่องที่หนึ่ง เริ่มไม่ตั้งแต่
นี่ดีไซน์อย่างกับพวกกิกกี้นะครับเห็นคนบอกว่าดูเหมือนพวกกิกกี้นะซึ่งมันก็ดูเหมือนจริง
เครื่องที่ เริ่มจากห้องเครื่อง เพราะฉะนั้นเครื่องหนึ่งกี่ปีแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าโผล่มาแล้วนี่ตายพอโผล่มาแล้วนี่ก็ตายเลยแบบมาสไรเดอร์อิคาสึที่โผล่มาโผล่ตัวมากันแรกตอนแรกก็ตายเลย
เราภาพ
แต่ตายก็ไอ้อิคาสกิมันคืนชีพได้คือชีพ back up กลับไปได้ แต่ไรเดอร์นักดาบในเรื่องนี้คือตายแล้วก็ตายเลยยกเว้นไอ้ฟอร์เจน ผม ไอ้ดาบที่เปลี่ยนโหมดเป็นหอกได้ของไอ้เจ้า durandal ไม่รู้ชื่อดาบอะไรอยากรู้ชื่อดาบมากๆเลยนะครับผม ว่า นะว่าชื่ออะไร รวมถึง Wonder Light Book ไอ้กิมมิคหนังสือที่ใช้แปลงร่างด้วยมันชื่อเล่มอะไรวะเนี่ย แต่ดูจากดีไซน์แล้วนี่น่าจะเกี่ยวกับอะไรอะโพไซดอนป่ะเทพโพไซดอนหรือเทพอะไรหรือแต่ว่า
ลงเป็นพวกผู้หญิง ผู้หญิง
ดูจากกิมมิคหนังสือของกิมมิคหนังสือของไอ้เจ้า
โอ้โหไปเลย
durandal นี่น่าเป็นสัตว์น่าเป็น Wonder Light Book ประเภทสัตว์นะครับผมWonder Light Book มี3ประเภทนะครับนั่นคือประเภทสัตว์เทพสัตว์ธรรมดาและก็ตำนานเรื่องว่านะครับผม อ๋อ แบ่งเป็น3หมวดหมู่ไปเลยนะ
คนที่หนึ่ง
ครับ ซึ่งดูจากดีไซน์แล้วถ้าไรเดอร์ durandal นี่เป็นไรเดอร์ที่ใช้ Wonder Light Book ประเภทสัตว์ธรรมดาก็นั่น
โต้ โน
ถ้างั้นไอ้ book ที่ใช้แปลงร่างหน้าเป็น
คนที่สอง
book เกี่ยวกับฉลามนะครับผมดีไซน์กับฉลามเลยเกี่ยวกับปลา
คนโต้
อะไรนะครับผม
ที่ของห้องนี้
ต่อไปเห็นแล้วนี่ก็ดูคล้ายมาสไรเดอร์โพไซดอนนะครับ
เขา เพราะฉะนั้นนี่หนู
แม่แต่ว่าบางคนก็แซวว่าเมื่อใช้
ไม่ไปไหน นั้นหน้าหัว
อาวุธเป็นหอตีศูนย์ด้วยนะครับมันนึกถึงอควาแมนเลย
สับ ก็จะใจ
พูดซะมันก็จริงแล้วการมาของไอ้ไรเดอร์ตัวนี้ไอ้ชินไดเรกะผู้เป็นพี่ชายของชินไดเรกะนะฮะ
ฟันไม่เหมือน สามคน
ที่มาสเตอร์โลกอนน่าจะเรียกมานี่จะมีบทบาทยังไงจะส่งผลต่อในเรื่องไงซึ่ง
ฟันไม่เหมือน
นะก็คงไม่ส่งผลกันเลยละหรือส่งผลว่าแต่ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์ Masked Rider Saber
仮面ライダーセイバー、マスターへの反逆は重罪。命はとっくに預けてある。凛太郎と一緒に戦いたいんだ。組織の軽視としてけじめをつけてきます。時間切れだ。毎週日曜午前9時。
รุ่นพี่โกสครับผมพูดหน้ารุ่นพี่โกสได้แล้วนะครับผม อย่าชะล่าใจไปรุ่นน้องถึงแม้ผู้เขียนบทซีรีส์กูนี่จะพัฒนาขึ้น จน เดี๋ยวจนมาเขียน
เขาไม่มีประสงค์
จะให้ซีรีส์มึงนี่เขียน
เพราะฉะนั้นก็จะ
เนื้อเรื่องดีนะนะ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปได้ รอให้ซีรีส์จบก่อนว่าผู้คนชอบเรื่องนี้ไหม
ผู้บริหาร
จะยังไงก็ได้นะได้
มีเงิน
จะง่ายขอ แค่มีคน มีคนคอมเมนต์ว่า
หรือคนเรื่อง
โอ้ซีรีส์
เขาเหมือนกับ
ซีรีส์ไซเบอร์ดีกว่าซีรีส์โกสเหลือเกินนะ ที่คนเขียนบทคนเดียว
รีบ
น้อยไอ้รุ่นน้องเวน กล้าคือกับรุ่นพี่นะแก ถึงแม้กูกับมึงจะอายุเท่ากันเถอะ
เขาไม่ได้ทำด้วย
นะ ก็เอาเปล่าครับจะหาเลยจะไหมไอ้ไหนหา ก็มาดิครับ
สัญญาเอาไว้เขาไม่ได้ใช้
เจอนี่หน่อยไอเซเบอร์ไรเดอร์คิก อ๋อ ก็เป็นไงครับผมข่าวสารเกี่ยวกับไรเดอร์คลิปที่2ของช่องชนเลยครับผม เดี๋ยวต่อไปนะถ้า ไอนิตยสารเทเลบิประจำเดือนไม่ใช่ออกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอข่าวจากเทเลบิให้พวกท่านดูนะครับผม ครับก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ก็อยู่สุสาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม
ก็
และก็มาคอมเมนต์ด้วยนะเด้อ
แล้ว
ว้าว
รถไฟ รถไฟเป็นสื่อ